แม่คนไข้หมอกระต่ายเผย ลูกกำลังจะผ่าตัดตาครั้งสุดท้าย แต่ความหวังก็ดับลง ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม เพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ได้มีการแชร์กรณีที่หมอกระต่าย แพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัจจริยากุล ถูกบิ๊กไบค์ตำรวจชนเสียชีวิตว่าเป็นหมอสาขาที่ขาดแคลน เรียนสาขาย่อยถึงสองสาขา ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยทางด้านสายตาได้มาก ทั้งสาขาจอตาที่ในประเทศมีประมาณ หนึ่งร้อย คน และสาขาม่านตาอักเสบที่ในประเทศมีอยู่ไม่กี่สิบคน ต่อมาได้มีผู้ปกครองของคนไข้ของคุณหมอกระต่าย ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเศร้ามากค่ะ ลูกเรารักษาตาต่อเนื่องกับคุณหมอกำลังจะวางแผนผ่าตัดตาในเร็วๆนี้ รู้ข่าวแล้วเศร้า แถมความรู้สึกของคนเป็นแม่แทบใจสลาย กับความหวังของตาลูกชายที่จะหายดี ตอนนี้ลูกกระจกตาดีขึ้น ผ่าก้อนเนื้อในโพรงประสาทตาดีขึ้น ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น เหลือการผ่าตัดครั้งสุดท้ายที่จะทำให้เหมือนลูกชายมีสายตาปกติ เหมือนคนทั่วไป ทางด้านภายนอก หมอท่านนี้ทิ้งอะไรไว้มากมายเลยจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ